สบายดีป่าลุง
หากะตื่น กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน <coughs> พบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง
สิไปไส เมือบ้าน
เมือบ้านแล้ว มื้อนี้ได้ข่าวว่าลุงเจ้าสิเปิดฮ้าน ได้มากินขนมเด้อเฮ้ย มื้อนี้ก็จะตีแฮง ตอนเช้าอากาศเย็นพี่น้อง น้ำหมอกตกแฮงๆ สวยๆ มากกะแดดฮ้อนแล้วนี่
เจ้าสิไปไส เปิดฮั้ว ไปไส อ่านฮั้ว
มื้อใดไปโรงเรียนลอย มื้อใด วันหยัง
วันสอง วันจันทร์
หนูน้อย ป้าลุงก็ถามเข้ามาหลายว่าหนูน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ซั่น เพิ่นพักพี่น้องเอ้ย
พักวันนี้
พัก
วันนี้ไป
พักเทอมแรกเนาะ <laughs> คันว่าภาษาไทยก็ได้ คันว่าภาษาลาวก็พักเฮียนหนึ่ง พักจักมื้อก็เมื่อกี้นี่ <coughs>
<coughs>
พักหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ย วันจันทร์ไปใหม่
พักตั้งแต่วันที่
เพราะว่าเพิ่นเซ็งพักเฮียนแล้ว แล้วก็แม่ครูให้พัก
วันที่ 22 มาคือเก่า
ครูวันที่ 22 มาคือเก่า ก็เลยบ่ได้ไป วันจันทร์เข้าใหม่ อ้าว สายจวด แขกมาแต่เช้าแท้นะเฮ้ย <laughs> แขกมาแต่เช้าแท้ มาแต่ทางใดนะ ไผนะเฮ้ย ให้บ่จักมันกัน ไผหยา
ไผหยา
พะยาขาย
พายาคาย
ไปเฮ้ย
พายแต่เช้า
ไปซาบาท
โอ้
โอ้
โยอยากได้ตู้ใหม่เด้
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่ประมาณ100ปลาย200ไพ่แหละ
ไปซื้อบ่ไรไปเกี่ยวมาใช้หยาก็เราก็เรียกแท้
เกี่ยวมาจากหน้าดง
หน้าดงแค่นะ
นั่นเขียนบอกค่ะอันนี้ทางอันเขา
ต้นมันมีหอดหน้าดงหน้าเด้งผม
เขียนอาป้า
หยาหลายเนาะ
ไพ่ขายน้ำ
สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
คนจองเซล
จองเซล คนยังได้แบบไพ่ก็ยัง
ปาดที่
มากอันนี้ออกนี้ก็สิเอาไพ่ใหม่มาใส่
เดี๋ยวเพื่อบุญเข้ามาได้เพื่อบุญ
ยังก็
เพื่อบุญเข้ามาก็ได้
มือบุญมันสิมามากมันค่ะ
มือบุญนี่แหละบุญแล้วก็มา
สาวสีสิมาให้เพิ่นว่าเพิ่นจักสิขาย
ไพ่หยา
เพิ่นจักสิขายไผ่หญ้าให้เพิ่นว่า
โอ้ง่ายเลย
อ๋อ
ได้อยู่หาหกไพ่
มื้อหนึงนะโอ้พี่น้องเอ้ย
สองมองเห็นกองอยู่ล่ะ
เออเห็นกล่องกันแล้ว
ไพ่เบิดแหละนั่นน่ะ
ยังมันจะไพ่แหละ
ซ้ำอยู่ในหม่องอันเทียนใดนะมันนะ
มันจะไพ่ได้26 27ไพ่
โอ้หักคนจองไว้นะเพียบแล้ว
เพียบแล้ว
โอ้ยันแต่ไพ่บ่ทันเนาะ
เดี๋ยวมันบ่คู่นะนะ เดี๋ยวมึงคุณจะหันมาว่างไห้นี่
<laughs> เออเข้ามาเด้อร้อยเด้อหากินข้าวปุ้นข้าวปาด
เอาเฮ็ดเวียกมันอยู่บ้านหน่อยแล้วพี่น้องเขาจังได้เข้ามา
เออบอนอันเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นแล้วบ่ ยังลูกติดซาเล้งไปเอาหมกโม่วานนี่
ยาวแส่บดคืน
อาดเถอะพี่น้องเอ้ยเซาซีเอาสิมาแซ่
มันแส่แล้วก็มาถูก
จัดไป
มันถูก
นี่มาหลายสิ้นข้าวปุ้นกินฟรีแต่ว่าเบียร์ซื้อเอง
โอ้ยแค่นั้นก็ลุกไม่นั่งแล้วหมุนบ้าน
เอาเนาะมันงบบ่หลายเลยสิ้นข้าวปุ้นกินฟรีแต่ว่าเบียร์ซื้อเอง
โอ้กินมองหันนะ
เออ
เดี๋ยวมันสั่งเท่า
<laughs>
ตัวมันดี
ปีน่ะเด้
ปี
เออ
ปีเขาเมา
ปีเพิ่นเมาปีน่ะเด้
แสดงว่ามันอยากมาเมาแล้วมันสิมาว่างกันเลย
เออ ประตูห้องน้ำหนีบว่าซั่นปีน่ะลุบอีก
ปีแล้วนี่
ปีนั้นเด้ปีอัน
ปีเขาเมา
แม่น้องดำส้นแก้วกับสะแวงแก้วแตกนั่นเด้
ของมันมากปีเด้
เออ
ปีนี้มันบ่พลาดดอก
ปีนี้บ่พลาดแล้วปีนี้เนาะ
นี่ว่ามากตูบนี่ว่ะ
สาวสีสิมาสั่งคอนเทนต์ม้างปูม้างตูบให้แม่มินนี่พี่น้องเอ้ย
ปูก็ได้
บ้านนี้บ้านตูบแล้วก็ลำชื่อนี่
ซาเล้งแกมโง่แล้วเนี่ยเพื่องบ่พาออกง่ายดอกเทื่อได้แกงเนาะ
อืมยังบ่ทันได้ออกเลยเฟืองก็ได้นี่
เอามาโม่ให้น้องโพสีบอกว่าหลวงพี่วันนี้สั่งมาว่าคันหลวงโม่เรือแบ่งห้องโพสีเนี่ยเด้อ
โดย
ขอบคุณหลายเด้อหลวงพี่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหลวงพี่เด้อเนาะ
ซ้ำ
ที่เมตตาครอบครัวน้องโพสีเนาะ
เอาให้ซ้ำหน่วย
โดย ถึงบ่หลายก็เป็นน้ำใจเพิ่นเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่าปันกันแบ่งปันกันเด้อเพิ่นว่าเนาะโดยปันในเช้าสีเมื่อ
เด้อกระตา
พากิน เออมื้อนะอันแล้วว่าอยากถามแม่นบ่พ่อใหญ่พายอันในเฮือนเจ้านะก็กลายไปแล้วเรามาหยัง
โอ้
เรามาตั้งน้ำ
มาหานั่นมาหาลูกมา
เออข้อยว่าเรามาตักน้ำบ่วะข้อยว่า
มาเอาไม้
ขี่รถไถมาน่ะได
เออมาเอาไม้
เออ
ไม้อะนะ
แม่เจ้าคือว่าแกก็คุยน้อง
คือว่ามีกระพุ้ยนำ
เออไม่ก็พูดอ่ะพูดอันทั้งอันนั้นดักอะนะแกน่ะ
ถังจะแก่น้ำข้อยว่าเรามาแก่น้ำเมื่อกินนะข้อยว่าเขาเห็นเราเห็นรถไถเนาะกระพุ้ยก็ตั้ง
แล้วเราเอาไม้เมื่อน่ะ
เออนั่นไดเออเว้ยละว่าเรามาแก่น้ำไปกินได้นี่มีร้อยว่าคือว่ารถเขาเจ้าส่งอยู่เราสิมาแก่อยู่บ่วะจักแล้วว่าเขาเห็นรถไถแล้วมีกระพุ้ยตั้ง
ก็บ่ไหวเลยไปแก้น้ำสั่ง
มีน้ำสางบ่
ไม่ใช่เองสิไปแก่
เฮียน
ซาเล้งก็ติดเลย
เฮียนอันเด้เฮียนก็ไอ้จอน
เขาจะขอดแล้ว
ขอดแล้ว
เขาเจ้าบ่ทันได้อันนั้นบ่
ไหน
ขอดให้
อืม
เนี่ยใช้สักใครว่าเขาเจ้าถมนั่นนะได
ผมก็อยู่หน้าใครแม่สอน
อืม
อยู่ว่าก็แก่อยู่หันเราไปกิน
แล้วว่าคิดว่าอันนั้นหั่นเขาเจ้าถม
มีคนไปแก่อยู่เลย
นี่นะ
อืม
เมื่อน่ะกะเมื่อน่ะเขาเมื่อบ้านเลยเขาว่าไปไปขอสร้าง
อืม
เขาก็ไปขอสร้าง
เออตัวก็ไปขวดของเขา
เออ
ใช้งามเนาะ
งามอยู่
งามคือเก่าแล้วเนาะ
มันใส่
เออ น้ำสางแสงงามอยู่แล้วบ่หนาวบ่หามคือบ่ใส่เสื้อแขนยาวน้องสีมากับน้องพี่น้องเอ้ย
ที่น่ะมันหมดแล้วตุ๊ก
อ่าเถอะ
เอาไปซื้อเอาไปส่ง
จักเขาเจ้าส่งมาตุกเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
เขาว่า16 บาท
16บ่
แสดงว่าคันไปไกลนะ17
เออๆเนี่ยแต่17
ไกลเด้
อืมมันไกล
16 บาทนี่แหละจ้างเขา
แล้วเราบันแรกๆมาจะสิขึ้นตุกตา
อืม
สิกินเมื่อละตุ๊กเลยมาซื้อ
แม่กบโตเฮ้ย
อืม
ไปซื้อไว้เด้
มื้อละ
ตุ๊กมันละตุ๊กงามพอดล่ะ
อืม
ແກນັ້ນ ນ້ຳເຈົ້າຊິເບິດແລ້ວນີ້.
ເອີ ໃກ້ແລ້ວນີ້ ຕັກເອົາອີກຈັກຕຸກສອງຕຸກກໍໝົດແລ້ວນີ້.
ກິນນ້ຳຝົນ.
ເອີ.
ໂຕ່ງໄວ້ສີ່ໄຮ່ກັບສອງປຸຍ.
ໂອ້ ຕູບ
ບໍ່ທັນຮອດ.
ຕູບໄດ້ບໍ່ຕົ້ນນ້ຳມາກແລ້ວ ມັນມືບຸນວ່າ.
<laughs> ບໍ່ ບໍ່ ຊະຊິ ຜູ້ ຂ້ອຍຊິເອົາໂຕະໄປຕັ້ງຢູ່ຮົ່ມໄຜ່ ຜູ້ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມ້າງດອກ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ທົນຫາຊິຕົກຕູ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຊິເອົາອັນໂຕະຫີນອ່ອນໄປຕັ້ງຢູ່ຮົ່ມໄຜ່ພໍ.
ເອີ ແນວນັ້ນບໍ່?
ເອີ.
ຫາກໍເຮັດວຽກຢູ່ບ້ານນ້ອຍແລ້ວ ຫາກໍເຂົາມາຕູດຢູ່ນີ້ອີກ ຫາກໍໄດ້.
ພໍດີແລ້ວ ເຂົາມາພ້ອມອັນເຈແຫຼ ບ່ອນອັນເດ້ ບ່ອນຍາພໍ່ເພິ່ນມາແຕ່ເມືອງນອກເດ້ ເພິ່ນຊິເຮັດ ເພິ່ນຊິຕັ້ງກອງບຸນ.
ເຮັດຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ ເຂົາມາຕູດຢູ່ນີ້.
ບ້ານປູ່ນີ້.
ເອີ ເຮືອນປູ່ສານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຕັ້ງກອງບຸນເດ້.
ເອົ້າ
ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງທາງພໍ່.
ເອີ ເອີຍວອນ ຊຸມເຈແຫຼ ມື້ນີ້ແມ່ນເບິດແລ້ວນີ້. ເຂົາເຈົ້າຊິມາເຮັດວຽກນຳຫັ້ນແລ້ວນີ້.
ແລ້ວຜູ້ອັນ ພໍ່ມາກັບນ້ອງໃຜພໍ່ເດ້. ເຂົາເອີ້ນເຂົາເອົາ. ດຽວມາແຕ່ເຮັດນັ້ນແຫຼະ ເຮັດຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຕູດຢູ່ນີ້.
ສາວສີລາວບໍ່ປາພີ່ປານ້ອງຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເປັນວຽກເປັນງານນະ
ຕູດ
ໄປຮອດໄປເຖິງເຂົາເຈົ້າ.
ເຂົາບອກວ່າ ເຈົ້າເອົາລົດເຂົ້າມາເກັບໄວ້ເດີ.
ພໍດີແລ້ວ ຊາເລັ້ງກໍຕິດແລ້ວ ພໍດີຊິກຶ່ງຂຶ້ນນີ້ແລ້ວນີ້ ມັນເມົາແຮງກໍໄດ້ ຊິກຶ່ງຂຶ້ນຊາເລັ້ງນີ້.
ໄປເມົາກໍຊິກຶ່ງຂຶ້ນນີ້ ມາສົ່ງ.
ກຶ່ງຂຶ້ນຊາເລັ້ງ ກຶ່ງຂຶ້ນຊາເລັ້ງ ກໍໄປເທໄວ້ ເທໄວ້ໂລດ.
ຫາໝ່ອງຢູ່ເດີ ຈັ່ງນັ້ນ.
ນີ້ຊາເລັ້ງກໍມີແຫຼະ. ຫົວເຂົ່າບໍ່ສ່ຳເນົານະ ເລັບ ຕູ້ໜີບມືເຈົ້າຂອງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕູ້ບັດອັດມືເຈົ້າຂອງ.
ເອີ ໜີບມືເຈົ້າຂອງເອີຍ ຄວາມອັນເພິ່ນມຶນ <laughs> ລືມວ່າອັນ ລືມວ່າເຈັບ ຊ່ວງເມົາຈັ່ງຮູ້.
ຈະຕ່ອຍບັດ ຈະຕ່ອຍບັດໄປ ຕ້ອງກໍໄປແລ້ວ ອັນເພິ່ນມົນ.
ຕຳແກ້ວກໍສະແຫວງເອີຍ ຈອກແຕກເອີຍ ໂພດດອກສະແຫວງວ່າຕຳກໍຕຳອີ່ຫຼີລໍນີ້ <laughs> ເກີນເລີຍ.
ໄປເອົາເຂົ້າບໍ່ເດ?
ບໍ່ມີບໍ່?
ເອົາສອງເອົາ
ເອົາສອງ.
ແມັກຊອນ ແມັກແຊນເດ້ເຮີ້ຍ ບໍ່ມີບໍ່ແຖວນັ້ນ?
ບໍ່ເຫັນເຂົາໄປຫາເດ້.
ມັນກໍມີຫັ້ນເນາະ.
ເຮົາກໍໄພວ່າຢູ່ນະ ເຮົາກໍໄດ້ໄພໄດ້ຫາໄພ.
ປ້າກໍໄພບໍ່?
ໄພ.
ລຸງກໍໄພ.
ໄພ.
ຊ່ອຍກັນມາແລ້ວໄວ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ຜູ້ລະຫ້າ ຜູ້ລະຫ້າ ສົມມຸດວ່າ
ເຮົາໄພບໍ່ເປັນ ເຮົາກໍຮຽນໄພວັນນີ້ຫາໄພເລີຍ.
ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍຸບໃສ່ລະລາຍເລີຍ.
ມັນຈັກໜາເນາະ ຊິຍຸບໃຫ້ໜ້ອຍເລີຍເດ້.
ເອີ ໃຜ 20 ບາດ ລາວຖາມຢູ່ເດ້ປີນີ້ ພໍ່ໃຫຍ່ປ໋ອງເຮີ້ຍ ບໍ່ເອົາອີກບໍ່ລາວວ່າ. ໂອ້ຍ ຊິເອົາຫຍັງດຸແທ້ພີ່ວ່າ ມັນຫຼົ່ນຍັງດີແທ້ໆວ່າ ປີໜ້າພາໃໝ່ກ່ອນເດີວ່າ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍບໍ່ດີນະ ເປັນບຸນ
ຫ່ວຍ <laughs> ຫຼານສາວຊິມ້າງໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ມັນບໍ່ໄດ້ດີໄດ້ບຸນບ້ານນີ້ນະ.
ເຮັດແລ້ວມັນຫອມໂພດເນາະ.
ຢາກຫອມຢູ່. ບໍ່ ຄັນມັນຕ່ຳນະ ຄົນຊິນັ່ງດີກວ່ານີ້. ອັນນີ້ໃຜມາກໍມັນຂີ້ເງາະຂຶ້ນນະເດ້.
ມັນສູງ.
ເອີ ມັນສູງ. ຄັນສ່ຳຕຽງ ໃຜກໍມາແລ້ວກໍປ້ອນກົ້ນຕຶບໃສ່ ຕຶບໃສ່ ຊິນັ່ງດີກວ່ານີ້. ອັນນີ້ມັນສູງ ໃຜກໍຂີ້ເງາະຢາກຂຶ້ນ. ອັນນີ້ສົມມຸດເຮົາມາ ເຮົາກໍປິ່ນກົ້ນໃສ່ນັ່ງປຶບໂລດ. ຕ່ຳພັດມາຂຶ້ນອັນໃດກໍໄດ້. ຫ້ວຍ ຢ່າເຜີໄດ້ເນາະ ມາແຕ່ເມົາ ຫ້ວຍ ຫົວສັກລົງນີ້.
ເມົາຫຼາຍບໍ່ຕົກ.
ມາແຕ່ລີ້ນ
ບໍ່ຕົກດອກຄ່ະນະ ມັນຢູ່ຫຼັງຄາ.
ໂອ້ <laughs> ຊິ ເພິ່ນຢາກອາໄສຢາກຂາຍອັນໄຜ່ຫຍ້າໃຫ້ນະລະບ່າວ ຢາກຂາຍອັນໄຜ່ຫຍ້າໃຫ້ລະບ່າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງດູ ຊິມາຈໍຫຼັງຄາເຮົາ <laughs> ເບິ່ງໄວ້ດີໆໂລດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປມື້ນະ ປ້າ ໄຜ່ຫຍ້າມັນຫຼາຍແທ້ວ່າ.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີລໍໄດ໋.
ມັນຊິເອົາເງິນລະວ່າ.
ຊຸດໜຶ່ງກະໄປກ່ຽວຫຍ້າກະໃຫ້ສະຕອດ ລົດໜຶ່ງ.
ເອີ ເຮົາຊິເຮັດ
ລົດໜຶ່ງໃຫ້ສະຕອດແລ້ວກໍໄດ້.
ໄຜ່ຫຍ້ານີ້ ບໍ່ໄປເອງບໍ່?
ລາວເອົາໄປໄຜ່ເອງ.
ແກ່ອັນເປັນລູກເປັນລູກໄປໃຫ້ລາວແລ້ວບໍ່? ເປັນມັດເປັນມັດໃຫ້ເລີຍ.
ເພາະວ່າໄປກ່ຽວນຳກັນເດ້.
ໂອ້ ແລ້ວປັນກັນ.
ໃຫ້ສະຕອດແຮງຫຼາຍແລ້ວ ອັນນີ້ໃຫ້ສະຕອດເປັນ
ບໍ່ ແລ້ວເອົາມາປັນກັນບໍ່ ຫຼືໃດ?
ເພິ່ນໄປຊື້ຫຍັງແຫຼະໃຫ້ເຂົາ. ແລ້ວກໍຊື້ໃຫ້ເຂົາ ກະອີ່ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ເອົານຳ ກໍໄປກ່ຽວໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍໄປແກ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ແລ້ວແກ່ໃຫ້ລາວອີກບັດນີ້. ປາດໂທ້ ຊັ້ນແຮງຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແຮງຫຼາຍ.
ໂອ້ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫານະ ກີ້ນະ ຫາກໍໄປກ່ຽວແຕ່ຈັ່ງວ່າຫ້າຫົກມື້ນະ ໄປກ່ຽວນຳເຂົາ. ເຂົາໄປນອນຢູ່ເດ້ ຫ້າມື້ຫົກມື້.
ກ່ຽວຕາກເອົາໄວ້ແທ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຕາກເອົາໄວ້ ກ່ຽວມັດມາໂລດບໍ່?
ມັດ ມັດກະຕາກ ມັນຈະແຫ້ງ.
ຈັ່ງແຫ້ງ ມັນຈັ່ງບໍ່ເນົ່າເດ້. ຄັນມັນເນົ່າ ມັນຜ່ອຍໄດ໋ ຄັນເຮົາບໍ່ຕາກເນາະ. ໃຫ້ມັນຕາກ ໃຫ້ມັນແຫ້ງຊະກ່ອນ.
ເຂົາຊິບໍ່ໄປກຸເອົາກ່ອນ.
ເຂົາຊິເຜົາເລີຍ.
ເອີ ກ່ຽວແລ້ວກໍເຜົາໄປເລີຍ. ເອີ ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ. ຮະ ຊິໃສ່ບໍ່ລົດນຳ?
ໃສ່ກະຕ່າເລີຍ ກະຕ່າ.
ເອີ ກະຕ່າຂາດເດ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຄັບ ຫຼວງພີ່ເດີເນາະ ທີ່ເມດຕາຄອບຄົວນ້ອງໂພສີເນາະ ແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນສາມລູກເນາະ.
ສາມລູກ ໄດ້ລຳລາງໝູ່ກໍໄດ້ສາມລູກ ສາມໝູ່
<laughs> ໝູ່ກໍໄດ້ສາມລູກຄືກັນເນາະ.
ໄກ່ໃຫ້ນະ.
ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.